มาที่ข่าว PR ต่อไปครับ Isuzu ตอกย้ำความเป็นผู้นำวงการรถบรรทุกยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทย ร่วมค้นหาสุดยอดแชมป์นักขับรถบรรทุกตัวจริง King of Truck ในการแข่งขัน Isuzu ยอดนักขับมือทอง ประจำปี 2566 เป็นปีที่ 16 ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากกรมการขนส่งทางบก โดยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับเพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพการขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย พร้อมมุ่งยกระดับธุรกิจโลจิสติกส์สู่ระดับสากล ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า 1 ล้านบาท พร้อมโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ณ สนามทดสอบไทยบริดจสโตน จังหวัดสระบุรี
สำหรับการแข่งขัน Isuzu ยอดนักขับมือทอง ภาคทฤษฎีจะเป็นการทดสอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎหมายจราจร กฎหมายการขนส่ง จิตวิทยาทักษะการตัดสินใจ รวมถึงความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้และบำรุงรักษารถประจำวัน ส่วนในภาคปฏิบัตินั้น จะเป็นการแข่งขันในสถานีทดสอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับในทางโค้งและจอดให้ตรงจุด การขับสลับช่องจอด การขับในพื้นที่จำกัด และการขับให้ประหยัดน้ำมันและปลอดภัย
โดยรางวัลสำหรับการแข่งขันนะครับ Isuzu ยอดนักขับมือทอง รอบชิงชนะเลิศ ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 ของทั้ง 2 ประเภท จะได้รับรางวัลเงินสด 100,000 บาท 50,000 บาท และ 30,000 บาทตามลำดับ นอกจากนี้เจ้าของกิจการของผู้ชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 ของทั้ง 2 ประเภท จะได้รับรางวัลบัตรกำนัล Isuzu นะครับมูลค่า 20,000 บาทอีกด้วย โดยผลการแข่งขัน Isuzu ยอดนักขับมือทอง ประจำปี 2566 รอบชิงชนะเลิศมีดังนี้
ประเภทรถบรรทุก 10 ล้อลากพ่วงนะคะ ชนะเลิศได้แก่ คุณสัญญาพินโยนะคะ จากบริษัท SRK จำกัด รับเงินรางวัลนะคะ เงินสด 100,000 บาท พร้อมกับโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ คุณนพรัตน์จงเจริญ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดภัทรวรรณขนส่ง รับเงินรางวัลเงินสด 50,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
รองชนะเลิศอันดับ 2 นะคะ คุณอดิศักดิ์พิมพ์สุวรรณ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดปศักดิ์พานุนะคะ รับเงินรางวัลเงินสด 30,000 บาท พร้อมกับโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ
ประเภทรถบรรทุกหัวลากครับ ชนะเลิศ คุณพัฒน์พวงแก้ว จากบริษัทเกียรติธนาขนส่งจำกัดมหาชน รับรางวัลเงินสด 100,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
รองชนะเลิศอันดับ 1 นะคะ คุณสลันถาวรสัง จากบริษัทปัญญาวัสดุก่อสร้างจำกัด รับเงินรางวัลเป็นเงินสด 50,000 บาท พร้อมกับโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ
รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ คุณทวีพรนินแก้ว จากบริษัททานสุวรรณจำกัด รับรางวัลเงินสด 30,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นอกจากนี้นะคะเจ้าของกิจการของผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ 1 และ 2 ของทั้ง 2 ประเภท ยังได้รับรางวัลบัตรกำนัล Isuzu มูลค่า 20,000 บาทอีกด้วยค่ะ
ร่วมติดตามข่าวสารต่างๆนะครับของ Isuzu ได้ที่ www.isuzu-tis.com และ Facebook Isuzu Truck Thailand
และย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครก็ตามที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ มีข่าวอยากจะฝากทางรายการให้ช่วยประชาสัมพันธ์ เปิดตัวสินค้า หรือแม้กระทั่งโปรโมชั่นสนามกอล์ฟ